สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็พาเพื่อนๆดูไก่นะครับที่เอ่อเป็นไก่นะครับรุ่นประมาณ สี่เดือนเข้าห้าเดือนนะครับตัวนี้นะครับห้าเดือนนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่นะครับ ตัวนี้เป็นไก่แจ้สวยนะครับโครงสร้างดีนะครับสูงยาวเขาดีเสียอย่างเดียวมีตำหนินะครับมีตำหนิอีกข้างนะครับตรง อีกข้างนะครับอีกซีกหนึ่งนะครับ ซึ่งตอน สามเดือนนะครับสองสามเดือนนั้นก็ เข้าไปหาแม่ไก่ผิดตัวนะก็โดนแม่ไก่ จิกเข้าไปที่หัวนะครับตรงนั้นนะครับจะเป็นบากนะครับเป็นหัวบากครับเสียดายมากเลยตัวนี้สวยนะครับโครงสร้างดีนะครับ ทรงสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ส้มนะครับเจ้าแจ้ส้มนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เพิ่งครอบสุ่มนะครับ เพิ่งครอบสุ่มไว้นะครับที่ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นตอน รอบที่แล้วนะครับที่เห็นเดินกินอาหารกันนะครับอันนี้ก็คือ แจ้ส้มนะครับแล้วก็อีก ตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับส้มเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ไก่ชุดนี้นะครับหลายๆตัวนะครับกระดูกโครงสร้างดีเกือบทั้งหมดนะครับอันนี้คืออายุ เอ่อสี่เดือนเข้าห้าเดือนนะครับรอยชนตอนนี้ก็อยู่ประมาณโดยเฉลี่ยก็ประมาณสองเศษๆนะครับ สองสองสองหนึ่งสองสามประมาณนี้นะครับราวๆนี้นะครับ นี่นะครับ ยังไปได้อีกไกลนะครับนี่นะครับดูโครงสร้างนะครับให้เพื่อนๆดูโครงสร้างนะครับ แล้วก็นี้เป็นเหยียขาวนะครับตัวนี้ ที่เพื่อนๆเห็นในคลิปบ่อยๆนะครับที่เดินคู่กับ เหยียแจ้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเพราะว่าคู่เขาผมก็เอาครอบสุ่มไปแล้วนะครับนี่นะครับกระดูกโครงสร้างดีทุกตัวนะครับสำหรับไก่ชุดนี้นะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายวันนี้ก็ได้เดินทางส่ง แจ้เหยียขาวไปให้ เพื่อนๆนะครับ ที่สุพรรณบุรีนะครับอีกตัวหนึ่งขอบคุณมากมายนะครับที่ติดตามนะครับผมนี่นะครับ เจ้านี้นะครับสวยนะครับเจ้าแจ้เหยียขาวนะครับ ซึ่งเดินคู่กันนะครับที่เพื่อนๆเห็นในคลิปบ่อยๆนะครับเดินคู่กับเจ้าเยียเมื่อกี้นะครับเจ้าขาวเมื่อกี้นะครับนี่นะครับเป็นแจ้สวยนะครับแจ้ตั้งตรงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับรอยชนนะครับเมื่อสักครู่ก็สองสองนะครับตัวนี้สองสองนะครับ ครับสองสองสองสามนะครับกระดูกโครงสร้างดีนะครับสูงยาวโปร่งนะครับตัวนี้นะครับสวยงามเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้ก็เป็นไก่ เจ้าแดงนะครับมีตำหนินะครับตัวนี้ที่ผมลงมีตำหนิคราวก่อนครับตรงปากก็จะเป็นปากฉีกนะครับ ผมก็ได้จากการปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยัง มองเห็นอยู่นะครับแล้วก็ตรงคอนะครับตรงข้างหลังก็จะเป็น รอยตำหนิแต่ก็มีขนปกคลุมแล้วตรงนี้ก็มีคลิปแล้วนะครับคิดว่าน่าจะใช้การได้อยู่นะครับน่าจะใช้การได้นะครับก็มีคลิป สองสามรอบนะครับสองรอบสำหรับตัวนี้นะครับ ผมลงคลิปให้ดูนะครับว่ามันใช้การใช้งานได้ไหมก็ ก็น่าจะใช้ได้นะครับและอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ เป็นแจ้นะครับกระดูกโครงสร้างดีเช่นเดียวกันตัวนี้ก็มีคลิปอยู่ สองคลิปนะครับน่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง คลิปได้แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้เข้ามาดูแววกันนะครับสำหรับสองตัวเมื่อกี้นะครับตัวแดง ที่มีตำหนิแล้วก็ตัวแจ้ตัวนี้นะครับตัวแจ้นี่รอยชนอยู่ประมาณสองหกนะครับสองหก สองเจ็ดนะครับเป็นไก่หนาครับกระดูกดีโครงสร้างหนาสวยนะครับ แล้วก็ นี้ก็เพิ่งจับ ครอบนะฮะนี่นะครับเป็นส้มนะครับ พวกนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณ สองสองนะครับ สองสอง สองสามประมาณนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นเดียวกันกับตัวแจ้ขาวตัวก่อนนั้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็อีกสุ่มนู้นนะครับก็ส้มเหมือนกันนะครับนี่นะครับ อกตั้งหางกระดกนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนี่คือไก่ชุดที่ผม เพิ่งครอบสุ่มนะครับแล้วก็ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับก็มีประมาณนี้นะครับแต่ละชุดก็จะมีไม่เยอะนะครับเท่าที่เห็นนะครับพอหมดชุดแล้วก็จะหมดเลยนะครับต้องรออีกอ่าเจ้าแจ้ <laughs> เจ้าแจ้หลุดออกมาตอนไหนเอ่ยนะครับนี่ครับเจ้าแจ้ที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับกับคู่เกิดเขาเมื่อสักครู่นะครับสองคู่นะครับ สองตัวนะครับสูงยาวเขาดีทั้งสองตัวเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับ ต้องตามจับเจ้าแจ้แล้วนะครับนี่ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวชุดก่อนนะครับตัวนี้ก็สองแปดสองเก้าแล้วนะครับก็มีคลิปเหมือนกันนะครับ เป็นพม่านะครับล่อสั้นนะครับสลับตีนะครับตัวนี้นะครับ สองเก้าแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจเอาทำพ่อพันธุ์หรือไป เอาไปเล่นก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ สองแปดสองเก้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับมีคลิปแล้วนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขออนุญาตตามไล่เจ้าแจ้ลงมาก่อนนะครับผมขอบคุณ